แล้วก็นี่คือนะครับสเปคของแล็ปท็อปนะครับที่ชื่อว่า
MSI Katana 17 HX B14W
ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับการ์ดจอนะครับของ RTX 5070 นะครับรวมไปถึงนะครับ CPU นะครับ i7 นะครับ Gen 14 แล้วก็มีแรมให้ในนี้คือ 16 กิกเป็น DDR5 ด้วย แล้วก็รวมไปถึงตัวของนะครับความจุที่จะให้อัดไปเลยนะครับ1 TB สำหรับตัวของ Gen 4 SSD มันจะไม่ค่อยนะครับหนาสักเท่าไหร่ มันจะค่อนข้างบาง แต่มีน้ำหนักอยู่เพราะว่าเขาใส่มาให้เยอะ แต่ว่าไม่ได้หนาเท่ากับสมัยก่อนที่ผมเคยได้ของ MSI มา หน้าจอตรงนี้เนี่ยคือ 17.3 นิ้ว หน้าจอใหญ่มากนะครับผม ซึ่งจอตัวนี้มันมีความชัดอยู่ที่ 2K มากกว่าจอบ้านที่ผมมีอีกนะครับ คือมันชัดมาก เฮิร์ตที่เขาให้มาเนี่ยคือ 240 เฮิร์ตซ์นี่พับปุ๊บ นี่นะดูข้างนอกภายนอกดีไซน์ มันไม่ได้โดดเด่นแบบสีแดงเหมือนสมัยก่อนของ MSI เขานะ แต่ว่าจะมีความแบบความเท่ในตามยุคสมัยของเขา แล้วก็นี่คือเรียกว่าทั้งหมด ของโน้ตบุ๊กตัวนี้ที่ผมใช้ไป ทั้งทำงานลงเสียง เล่นเกม ตัดต่อใช้ได้ทุกอย่างตัวของแล็ปท็อปอันนี้นะครับก็กดได้เลยนะครับที่ลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ แล้วก็ไปดูได้นะครับใครอยากจะตามมาก็ตามมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝาก MSI ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ